สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้อยู่สวนป่ามยุราฟาร์ม สิพามาเปิดราคางัวครับ งัวเจ้าของนี่แหละครับ งัวแม่ลูก ลูกสามอยู่ในท้องเลยครับเด้อ ลูกสามอยู่ในท้อง สูงก็ประมาณ 150 บวกครับ ตัวแม่มันท้องได้แล้ว 6 เดือนกว่า 7 เดือนแล้วครับ อีก 2 เดือน ประมาณเดือนกว่า 2 เดือนก็จะได้กินน่องแล้ว นี่ครับตัวลูก ใกล้เริ่มเป็นสัดแล้วครับ ตัวนี้ครับแล้ว ลูกกับตัวแม่นะครับเด้อ เบิ่งท้ายมันก่อน ตัวแม่ครับ ใหญ่ครับ เดี๋ยวเปิดราคา อยากเอาออก มันเมื่อย มันล้า เชื่องนะครับงัว นี่ครับตัวลูกมัน ตัวลูกสาว ตัวที่สอง ตัวที่สามคาท้องครับ ตัวที่สามอยู่ในท้อง ซื้อมาได้วางเดือนกว่า 2 เดือนนี่แหละครับ ทีแรกก็ว่าสิบ่ขายดอก เอาไปมาก็เมื่อยล้า ปลูกหญ้าไปหลายแล้วครับ เพราะว่าทำการเกษตรนำครับ ทำการเกษตรนำ ก็เลยอยากเอาออก ลูกในท้องเป็นตัวที่สามครับ ได้ 6 เดือนกว่า 7 เดือน เจ้าของเก่าเขาเจ้าเว้า เพิ่นว่าเพิ่นใส่ฮูตัน 999 ไว้ แต่ใบติดกระเป๋าไปนำลูกชายไปกรุงเทพฯ ผมบอกส่งมาให้ ก็ว่าจักหายไสบ่พะนะ ผู้ลูกชายว่าก็ได้ โทรบอกกัน ถ้าเพิ่นตั๋ว ผมก็ตั๋วพี่น้องคือกัน ถ้าเพิ่นบ่ตั๋ว ผมก็บ่ตั๋ว แต่บ่ได้ใบได้หลอดมานะครับ เพิ่นบอกว่าใส่ฮูตันไว้ นี่ครับ แม่ใหญ่ครับ ใหญ่คัก ตัวลูกมันพร้อมเป็นสัดแล้วครับ ใกล้ได้ทับแล้ว ก็ได้ผสมแล้ว เอาให้พี่น้องเบิ่งถ่ายอีกหน่อย โอ้ย มืดแน่แล้วครับ อยู่ในคอก อยู่ในเพิงคอก ครับเบิ่งเล็บเบิ่งขาครับเล็บงามลึงงาม นมสีติง นมสีบ่มีติง ขาบ่ทกบ่เถื่อนบ่ถอน กินหญ้าดีกินเฟี้ยงดี งัวเลี้ยงตามธรรมชาตินะครับ งัวเลี้ยงตามธรรมชาติ เอาหญ้าเอาเฟี้ยงให้กินธรรมดา ลูกสามข้างในท้อง ใส่ หุดตันเก่าๆไว้ นี่ก็เป็นตัวลูก ตัวลูกใกล้จะเป็นสัตว์แล้วครับนี่ครับแล้วลูกนี่ ประมาณ130บวกถึง140ครับความสูง ตัวแม่ลูกกับแม่นะครับ ซื้อสอง อีกประมาณ2 เดือนก็ได้สาม ที่เปิดมาเปิดผ้าพี่น้องมาเปิดราคาครับมื้อนี้ ครับตัวแม่น <coughs> เบิ่งเลยครับ มันจากเหมือนเนี่ย สูง150บวกนะครับบ่มีตำหนิรับกันตำหนิทุกอย่าง ครับ ลูกสาวไก่พ่อทับแล้ว ไก่เป็นสัตว์แล้ว สาวก็ใหญ่ครับ แม่ก็ใหญ่ ครับ เปิดราคาไว้อยู่ 125,000นะครับราคานี้ต่อรองกันได้ เดี๋ยวผมสิวางเบอร์โทรไว้ใต้คลิป ถ้าสนใจจังใดก็มาเบิ่งตัวจริงได้ครับ งัวอยู่จังหวัดร้อยเอ็ด กินง่ายเลี้ยงง่าย ผู้ใดเสียวไปเลี้ยงนี่โอ้ยสุดยอดเลย ตัวนี้ก็ได้ใกล้ได้กินน่องแล้วครับอีกเดือนกว่า2 เดือนก็ได้กินน่องแล้ว ลูกตัวที่3อยู่ในท้องนะครับนะ ลูกตัวที่3ในท้องตัวนี้ใกล้พ่อทับแล้ว ตัวลูกสาวคนนี้ลูกสาวกับตัวแม่นะครับ ลูกตัวแม่ นี่ครับ เบิ่งชัดๆจะบาดก่อน ครับหน้าตาเพิ่น หนังหนาซาใหญ่ รับประกัน บ่มีตำหนิ ถ้าผู้ใดสนใจแล้วผมสิวางเบอร์โทรผมไว้ใต้คลิป จั่งโทรมาคุยราคากันครับ ลูกตัวที่สามอยู่ในท้องได้ 6-7 เดือนแล้ว ลูกฮูตัน 999 แต่ใบหลอดบ่มีนะครับเด้อ ออกตัวไว้ก่อน เจ้าของเก่าว่าลูกชายเอาติดกระเป๋าไปกรุงเทพฯนำ ชายกับลูกไผ่ ผมก็พยายามโทรหาเอา เขาก็บอกว่าจักหายไปไส อันนี้เป็นความเว้าของเขาเจ้า ผมก็เลยมาเว้าต่อให้พี่น้องได้ฟัง ว่าเขาเจ้าเว้าจั่งซี้ ถ้าเขาเจ้าตั๋วก็คือ ตั๋วไปนำกันล่ะครับ ครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พิกัดงัวก็อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับเด้อ ถ้าพี่น้องสนใจก็โทรมาเบิ่ง ครับ สวัสดีครับ